อืม ไอ้บิวทอดไก่ให้ไอ้กันกิน ไก่เมี่ยงก็กันไก่เมี่ยงก็
เอ๊ะเข้าไปดู
ไก่ป๊อก
ไฟ ร้านพ่อหลวงกันนะส่วนมีขาย
ไก่ปอก
คือติดบ้านได้อันบ้านไม่มี
เจ้าเจ้า
ตังค์อยู่ไหน
ตังกระเป๋าค่อยอยู่ล่างอันมิเนอร์ กับ อันล่างเกะเครื่องประแตก
ท่านบานพอล่วงกันก่อน
มันฮอน
น้ำมันมอนไก่พอเป็นน้ำแข็ง
แต่อ่อน
ทอดไก่ให้กันกินแทะอยู่กับหิวเข้าเหมือนกัน
อยู่เป็นเอ็กซ์เอาใส่เยอะ
ไปอ่อนอ่ะ อ่อนเกิน
ไฟอ่อน
แป๊บเอ้ย
บอกกันนะ
มาเจ็บครับมาเก็บเอ้ยเก็บภูมิเอ้ยเก็บภูมิครับ
สุกแล้ว
เก็บภูมิครับ
วันสุกแหละ
เก็บภูมิครับตึมมาหนึ่งก่อน
มาสุกแล้วเขาเบื่ออย่าง
อืม เข้ามาด่วนเลย เก็บภูมิครับ
เอาละเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีก
อะจุงดุงดุยอะตุงดุงดุย ดุงดุงดุย
บิวเฮ็ดน้ำจิ้มหัวเบิ่ง
นี่ไปไหน
ให้เป็นเลย อันนี้เจลไหมยัง เจลคายกินได้บ่ อันนี้เจลไหน
เอาแล้ว
น้ำดู
ว่า
โคตรบ่งามอ่ะสมทมนะกันเนาะ
หมอมองคู่ มันกินเป็นสิบปี
ก็พอฉลาดใช้ได้ เราไม่มองใครฟัง
เบล ไอบิวไทยอันนี้ไหม ไอบิวไทยไก่ไหมเออไทยไก่ไหมทอดไก่ไหมมึงดูนี่
ไปติดมาแต่
นั่นแหละมัวเดินไปเดินมา
โอ้ยลงมา
ตัดถ้วยนะเนี่ย
เอาเดินไปเดินมา
ที่มันจะบ่ไหม
ไปสร้างบอลทีแรกนึกว่าสร้างกลางปักหมุดไป
พ่อจะน้ำตาล
ไปโมแมนตัวท่าไปรถอ๋อสนามกีฬากลาง
สนามกีฬาดู
น้ำตาลอยู่ห่อน้ำตาลอยู่ห่อ
อยู่แล้ว
เหนื่อย
เอ้าไปอยู่เอา
คุณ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 
แล้วไป
เป็นยัง
เอาละ
ฟังอบจ
มากันเนาะ
น่ะอบจ
ไม่เลย
เอาออกแล้วก็ทอดปลาน้อยต่อ
ตัวทะเลทะไหล
อยู่บนที่
เอออบจ
งานแล้วนะงานต้องไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทาง
ไปอันเทศบาลหกเทศบาลเจ็ดนะโรงเรียน
เห็นรถกระเป๋ามัน โรงเรียน
ลอยบ่ลอยบ่บอกกัน
จะจะจริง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 จะจะจริงจริงจริง
แม่อัน มารีบอมารีไปอยู่จุฬาแล้วเพราะว่าค่าเทอมเทอมแรกสี่หมื่นราคาสิบสอง เป็น
เอาปลาน้อยลงเลย
เรียนชอบอะไรเดี๋ยวเราต้องไป
ปลาน้อยลงปุ๊บ
เรียน
ค่าเทอมค่าเทอมเทอมที่สองต่อไปกับสองหมื่นตัวเทอมแรก มันจัดปุ๊บพอดี
ก็ป้าคิดดูกิน
ข้างแรกดูนี่ดู กินแดง
ข้างแรกมันกระแพงดู
เบิ่งได้ไหมเบิ่งกล้องนะ
ก็ชอบมาปูโอ้ปวดนั่งอะไรไป
จึงจะจริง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 
ก็ชอบมาบอก
พี่บ้าเดี๋ยวก่อน
คนครอบมั่งนะฮะนี่ไอ้คนเยอะแยะในเฮ็ดไอ้หน้า
ไปว่าไง
พ่อจะดู
ออกแล้ว
เน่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  ฮะ
ไอ้รถจีลาบปลาเพีย อันนี้แหละปลาเพียน้ำคลอง
เนี่ยคนหัวร้านน่ะ
เฮ็ดแต่หัวร้านเลื่อมมงมงเนี่ย
ไม่สนใจไก่ทอดบ้าง
กำลังซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
จะจะจึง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 จะ
กิโลห้าร้อย
กิโลห้าร้อยพอเลี้ยงใหญ่พอเลี้ยงใหญ่
เอาไปกินข้างในไปลูกมันต้องมากิน
พอเลี้ยงใหญ่เอาท้ายรถส้นอันหัวไว้แล้ว
ไม่ก่อน
ไม่ไว้
หนาวไปกินไก่กรอบไปกันไป
ยานเขาอยู่โซน
เราก็มานั่งกัน
อีทอดปลาน้อย
ไปเลยยิ้มแก้มกัน
เนี่ยยังมาตายเนี่ยดินนู่นโอ้ยโอ้ยเนาะตายแล้วนู่น
มึงโดนเนี่ยมึงโดนเนี่ย
เอ้ยมันนู่นน่ะ
เอ๊ะดินหายแท้หายว่ะ
โคตรคาราโมเลย
อันนี้เพิ่นอีเฮ็ดอันนั้น ลาบปลาเพียพ่อจีครัว
บ่วงมันได้ไหม
ไอ้แจ๋เอ้ยเจ๋ไอ้เนี่ยมามัน
กินข้าว
หนาวเอ้ย
ไอ้เนี่ยมา
ไปกวนปูยังหนาว อีปูมันหนาวอันนี้น่ะ
น้ำมาเอ้ยบนหน้าพี่ได้
อ้ำมาสู่อ้ำ
หนาวเอ้ยเพียหนาวยิ้มก่อนอย่า
มันก็บอดพูดอ่ะมันก็บอดพูดอ่ะ
เย่เอ้ยหนาวกินหยังหนาวกินหยัง
มะม่วง
กินหยัง
มะม่วงมะม่วงเจ้า
กินยัง เดี๋ยวไปเอาน้ำมันนะ มันเข้าโต๊ะมันต้องมันเฝ้ามัน
อัน
บังมูนี้ด้วยเนี่ยกินมักม่วงกันนี่อีลุม
มันมัน
เอานี่มากระทอ
ปุมเป้าเต็มนี่
เอาบ่วงมาเลย
เมื่อไหร่ที่สามมะนาว
บวงเนาะ
บ่วงมาทอกกินผมเลย
แก้มอร่อยบ่ครีมอร่อยบ่
อร่อยอ่ะ
ทุกครับ เรียบร้อย
ต้องคิดตัวคนดู
เอากระติกมาใส่มาแค่ไหนใส่จะเข้ามาน่ะ
ไปทองเลยรองเองหนึ่งตัว
โอ้โหบุญไปจะไปดีสวยบุญแล้วเขากินคาล้างถ้วยกันเลยออกมาพี่เข้ามัน
ได้บ่
โบมันจมมันเมื่อกี้นี่
อืม โอ้พี่เข้ามันล้างถ้วยเข้ามาพี่
จะโดยที่ตามมาทอดมันจะเฮ็ดที่น้ำตาลเลย
ตอนนี้อดให้เลย
เจออันนี้
เออประเทศว่าปฏิกินอันนี้นะ
จะถ่ายเรา
อ่ะแล้ว
ก็เลยซื้อปลาอุดนุ่ม เพื่อเอาตัวเดียว
เอานี่ก็ชอบเอานี่มา
ถ้ามาคาเอาตัวเดียวปลาหนึ่ง ตัวหนึ่งให้หมอฮอตตอนโล
อ่าหอยก็คนเลย
เป็นปลา เป็นตัวหนึ่งปลาให้โลปลายยาวเก้าสิบค่ะ
อืม
มันเงินแปดสิบห้าตัวน้อง